ส่งพระสาวกออกมาประกาศพระศาสนาว่าจรัตถะภิกขเวพหุชนะอิตายะพหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบ่วงแห่งมารแล้วขอทุกท่านเดินทางไปยัง ทิศต่างๆเพื่อแสดงธรรมแก่ชาวโลกและอรพยัญชนะเราก็จะเดินไปที่พุทธคยา ฉะนั้น ที่พาราณสีจึงเป็นเมืองปฐมเทศนาอริยสัจเมืองอุบัติอริยสงฆ์เมืองจำพรรษาพุทโธเมืองปฐมวงศ์บาศกเมืองปฐมสุขเผยแผ่พุทธศาสนา เมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมาเมืองปฐมธาราพุทธสัญจรเมืองนครแห่งอารยธรรม หลังจากออกพรรษาแล้วพระองค์ก็ส่งพระสาวกไปประกาศศาสนาพระองค์ก็เสด็จกลับมาระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลมา ในสวนป่าฝ้ายแล้วก็มีพระคัพภคีสามสิบได้เอาผู้หญิงมาร่วมเสพกามแต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเอา สมบัติของ พวกเศรษฐีนั้นหนีไป ก็จึงได้ออกติดตามหาผู้หญิงแต่ว่าไปเห็นพระพุทธเจ้านั่งประทับอยู่ก็ที่ต้นไทร ก็เห็นว่าถามว่ามีเห็นผู้หญิงมาทางนี้ไหม องค์ก็บอกว่าจะหาผู้หญิงหรือจะหาตัวเองก็บอกว่าจะหาตัวเองก็จึงได้ แสดงธรรมก็ได้มีพระคัพภคีสามสิบเป็นพระอรหันต์ชุดอีกสองชุดที่สองก็คือ สามสิบอยู่ที่พระราณสีนั้นหกสิบ แล้วก็ที่อยู่ที่ ป่าฝ้ายอีกสามสิบในระหว่างทางเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็เดินทางกลับมาแล้วก็มี แสดงธรรมอยู่ที่ขยาศีสะซึ่งห่างจากนี้ไป หกกิโล ก็นั่นก็เป็นที่ขยาศีสะเป็นภูเขาเล็กๆพระพุทธเจ้าก็มาแสดงธรรมแก่ อุรุกัสสปะอุรุกัสสปะที่บูชาไฟ นาทีกัสสปะแล้วก็ อุรุกัสสปะขยากัสสปะแล้วก็นาทีกัสสปะ ไฟที่ท่านบูชาไฟเนี่ยไฟ ไฟที่ท่านบูชาเนี่ยมันเป็นไฟที่มันมันไม่ร้อน แล้วก็มันมันดับง่าย แต่ถ้าท่านอยากจะ มีความสุขความเจริญ ต้อง ดับไฟสามกองคือไฟแห่งราคะ ราคะคินาโดสคินาโมหคินา ถ้าดับไฟสามกองนี้ก็สามารถที่จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ ดังนั้นพอ ประเด็นสามพี่น้องกับบริบาลหนึ่งพัน ก็ได้ ดับไฟสามกองจึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ขอบวช ดังนั้นที่ที่พญาศีสะนี้จึงมีอีก หนึ่งพันสาม รูป จากนั้นพระเจ้าก็เสด็จไปที่เมืองราชคฤห์ก็มีทีมงานของพระสารีบุตรโมคคัลลานะ สองร้อยห้าสิบก็มาฟังธรรมมาบวชได้มาอีกสองร้อยห้าสิบ ดังนั้นที่ตรงนี้ที่บ้านเนี่ย นางปุณณาเนี่ยก็จึงมอบ มอบ บ้านมอบไอ้ที่ดินเนี่ย ให้แก่ พระ แก่พุทธศาสนาก็คือขยากัสสปะ นาทีกัสสปะ อุรุกัสสปะขยากัสสปะนาทีกัสสปะให้เป็นวัดเป็นอะไรขึ้นมา อันนั้น ตรงนี้ก็จึงเป็นวัดขึ้นมาเป็นวัดขึ้นมาส่วนนางสุชาดาก็ไป อยู่กับสามีที่เมืองพาราณสี แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นวัดเป็นวาขึ้นมาจนในยุคพศ สองร้อยสามสิบเจ็ด พระเจ้าโศกมหาราชก็มาสร้างสถูปเนี้ย ค่อมค่อมบริเวณบ้านนางสุชาดาไว้ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น เป็นบ้านนะก็คือเป็นพื้นที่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 ก่อนมันเคยเป็นบ้านของนางสุชาดา อ่าก็เลยนำพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ฉะนั้นเขาจึงเรียกสถูปนี้ว่าสถูปบ้านนางสุชาดาแต่ความจริง สถูปเพื่อเก็บอธิ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ในบริเวณบ้านนางสุชาดา มันก็คือวัดนั่นแหละ <laughs> คือวัดแต่เขาไปเรียกแบบสถูปบ้านนางสุชาดา